ศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา โดยมีชื่อศูนย์ว่า ศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรผสมผสาน ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา มีสินค้าหลักเป็นไร่นาสวนผสมและเกษตรผสมผสาน โดยมีนายอำนาจ สอนพุทธา เป็นเกษตรกรต้นแบบ แนวคิดการทำการเกษตร คือการปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นเกษตรผสมผสาน ซึ่งทำให้คนรอบข้างมองว่าไปไม่รอด แต่เมื่อเวลาผ่านไป นายอำนาจ สอนพุทธาได้พิสูจน์แล้วว่า การทำเกษตรผสมผสานคือทางรอดในการทำการเกษตรในยามที่เกิดโรคระบาดในพื้นที่ แต่เกษตรกรหลาย ๆ คนกลับอดควรต้องการขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ แต่นายอำนาจ สอนพุทธานั้นกลับไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ จึงทำให้รู้ว่าตัวเองนั้นมาถูกทาง องค์ความรู้ของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กระบวนการผลิตข้าวระยะเม่า เกษตรกรจะเกี่ยวข้าวในขณะข้าวอยู่ในช่วงระยะเม่า จากนั้นจะนำข้าวที่เกี่ยวแล้วมาล้างน้ำสะอาด คัดแยกเมล็ดข้าวที่ลีบออก ขั้นตอนต่อไปเป็นการนำข้าวที่ล้างเข้าสู่กระบวนการนึ่ง สี่สิบถึงห้าสิบ นาที จากนั้นนำข้าวที่นึ่งสุกแล้วมาทำการตากให้แห้ง ข้าวที่ตากแห้งแล้วสามารถเก็บเข้ายุ้งฉางได้เหมือนข้าวเปลือกปกติ โดยให้มีอากาศถ่ายเท หรือสีข้าวบรรจุถุงสูญญากาศเพื่อจำหน่ายในขั้นตอนต่อไป